ประมาณ7 8 8 ถึง 10 คนได้ประมาณเนี้ยค่ะ ก็มี
ทางตำรวจก็มาถามข้อมูลนะคุณผู้ชมนะเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมนะอันนี้ขออนุญาตเปิดดูนะครับสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้พี่ซื้อมาตอนนั้นซื้อมาปีไหนนะครับ
ปี64ค่ะ
ปี64
ใช่ค่ะ
ตอนที่เราตัดสินใจไปซื้อเราไปซื้อเพราะว่าอะไร
เรา ซื้อเพราะความน่าเชื่อถือของเขาค่ะ แล้วก็ซื้อเพราะคำว่าทองค่ะ คือทองเราก็เข้าใจว่าเราเก็บไว้นานๆ มูลค่าเขาก็จะเพิ่มอะค่ะ แล้วก็ คิดแค่ว่าทองคือทองแค่นั้นเลยค่ะ ไม่ได้คิดเหตุผลอย่างอื่นว่า จะถ้ามันค่าเสื่อมลงไป เรามองว่าเราเก็บจากปี 64 มาปี 67 ยังไงแล้วทองราคามันต้องขึ้นอยู่แล้ว มันไม่น่าจะตกอะค่ะ
ตอนที่เราซื้อมากับตอนที่ไปขายเนี่ยราคาเป็นยังไง
มันต่างกันมากค่ะ เราซื้อมาในปี 64 เราเอามาใส่แล้วเรารู้สึกไม่เหมาะกับเรา เราเอากลับไปขายที่ร้านในปี 64 นะคะ ไปขายหน้าร้านของเขาเองเลยค่ะ เราได้ราคามาอยู่ที่8,000 ถึง 9,000 บาทค่ะ เราก็รู้สึกว่าโอ้โห มันโดนหักถึง 80% มันทำไมมันแพงมากขนาดนี้